มาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าบูสลี ให้เบาตัวดีหายแซบหายสอย ข้าเจ้าบ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
ขายแหวนขายพ่อจะมาดูของอาตมาเด้อ
บอกตำหนักอาตมาเยอะ
เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าปูสลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายสอย ถ้าเจ้าบ่เจือเห็นแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาต่อใหม่หนูจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำโค้กนะ
ไม่เอาเราไม่กินน้ำมันลง
กินน้ำอะไรชามะนาว ทีนี้เนาะตอนบ่ายมาแล้วบ่ายตกบ่ายมาแล้วรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะง่วงนอนไหมคะ พระอาจารย์ง่วงนอนไหมคะเพราะว่าพระอาจารย์ยังไม่นอนกลางวัน <laughs> วันนี้พระอาจารย์ดีใจเลยไม่ได้นอนกลางวัน
โลโลโลหนึ่งสองสาม ไม่มีเสียงแล้วดึงออกไปแล้ว
อ้าวพระอาจารย์
ตบมือหนึ่งครั้งหันหน้ามาทางนี้แล้ว โอมพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ เดี๋ยวบ่ายนี้ก่อนที่เราจะ ขึ้นอะไรนะบูโดเรียนมาจะเป็นสูตรมาจากประเทศอังกฤษพอดีแต่มามีลูกศิษย์นะภิกษุณีทั้งภิกษุณีทั้งสิงคโปร์เจ้าภาพเสาหลักของตำหนักในอนาคต ศาลาที่จะสร้างวันนั้นจะมาเปิดมานั่งเขียนคุยปีมอะไรนะคุยแปลงเขียวพอดีประมาณปีที่แล้วเขามา อาจารย์จะสร้างอะไรมาจะสร้างศาลากลางน้ำในศาลานี้มันเล็กเกินไป เดี๋ยวขอเป็นเจ้าภาพรับเสาทั้งหมดเลย12ต้นโอ้โหอาตมารีบสาธุเลย อาตมากะว่าวันเนี้ยเดือนมีนาวันนี้31ว่ากะว่าเดี๋ยวเขาจะมาฉลองแล้วมาดูศาลาเสาก็ยังไม่เห็นสักต้นเลย ทำไมพอดีไปยื่นแปลนไปแล้วไม่ผ่าน มันสูงเกินไปเขาว่าทำสูงเกินไป17 เมตร เขาก็เลยบอกว่ายื่นใหม่ตอนนี้เริ่มยื่นสูงประมาณ12 เมตรคิดว่าก่อนวันที่15เนี่ยแปลนก็คงจะเอามาให้ดูนะเดี๋ยวขอเชิญเจ้าภาพนะเจ้าภาพต่อไปเสาหลักของตำหนักเนี่ยพวกเราจะได้เรียนเนี่ยต้องจำเจ้าภาพสิงคโปร์วันนี้นะคณะคุณแม่อิงนะคุณแม่เอิงหลายตบมือให้หน่อยคุณแม่อิงทั้งหมดเลยเฉียงผู้ชุหลายเฉียงผู้ชุหลาย หลายชุหลายชุหลายเดี๋ยวอีชีนี的一起一起全部来，เพราะว่าเดี๋ยว5 โมงเย็นเขาจะต้องขึ้นเครื่องละเดี๋ยวสัก15 นาทีเขาก็จะไปละนะ เดี๋ยว ระวังของเปียกด้วยนะหลบๆหน่อยนะ来来全部出来这个介绍一点点的话，讲话一点点，等下我就开始คุณแม่เองนี่จะเป็นหัวหน้าทีมอาจารย์ก็ไหนจะนะ หัวหน้าทีมอะไรนะ พาทัวร์พาทำบุญจะชอบสร้างเจดีย์โอ้โหเบาๆหน่อย ที่ผายจะสร้างเจดีย์สร้างอะไรนะ สร้างใกล้ถาหรอบนยอดดอยตะเข็บชายแดนเนี่ยนะฝั่งไทยฝั่งพม่าเนี่ยคุณแม่อิงเนี่ย อะไรนะเอาเงินจากสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียหรือไปอินโดนีเซียเนี่ยมาสร้างไว้เป็นหลายร้อยเจดีย์แล้ว เขาจะชอบสร้างเจดีย์หนึ่งในเจดีย์ตะเข็บชายแดนนะเจดีย์ที่เราเห็นเนี่ยนะ ก็เหมือนกัน แต่เขาถามอาตมาจะสร้างเจดีย์ไหมอาตมาก็เกาหัวนะโอ้อาตมาจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างนะเขาว่าถ้าอาจารย์สร้างเจดีย์เท่าไหร่อาตมาบอกว่า60,000เขาว่าเป็นเจ้าภาพเลยโอ้โหพอสร้างไปปุ๊บเจดีย์นะมาขึ้นไปแล้วอาตมาชอบทรงปาหลีเสร็จแล้วไงต่อเมษาลมมาบุ้มลงกลางสระเลย60,000อาตมาเนี่ยความฝันล้มละลายเลยโอ้จะอะไรศาลาทันใจกลายเป็นศาลาเสียใจเลย <coughs> อาตมาก็โทรถามเขาว่า เอายังไงเนี่ยศาลาให้มาแล้ว60,000จมไปน้ำเนี่ยครึ่งหลังคาเลยนะไอคนที่รับเหมาก่อสร้างหนีไปเลยเอาเงินให้ไป40,000เหลือ20,000เขาก็บอกว่าแล้วแต่อาจารย์จะสร้างอาจารย์สร้างก็สร้างอาจารย์ไม่สร้างแล้วแต่ แต่อาตมาลำบากใจนะทำใจไม่ได้เพราะว่าเขามอบเงินมาแล้ว60,000ต้องสร้างให้เสร็จ พอมาให้ช่างอีกมาประมูลไหนๆทำละเมื่อก่อนทำเป็นหญ้าคงหญ้าคาเป็นออกเป็นโครงเหล็กนะ แต่ลมพัดลงกลางน้ำไปแต่ช่างมันช่างพม่านะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่มาเลยไม่เอาละแล้วช่างไทยพอช่างไทยมาคำนวณดูว่าศาลานี่หลังเท่าไหร่บอกว่า 300,000โอ้แต่มาว่าเอ้าไหนๆก็ไหนๆ300,000ก็300,000พออธิษฐานจิตเท่านั้นปุ๊บ ทำไปเกือบ3 เดือน5 เดือน6 เดือนไม่รู้ช่างก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปเอาไปหมดไปเท่าไหร่600,000เนี่ยการก่อสร้างเนี่ยบานเบอร์เลยนะบานเบอร์600,000แล้วก็พระประธานที่หน้าปกที่ในน้ำในสระนั่นนะก็เป็นลูกสาวพอดีลูกสาวอาตมาเกิดวันเสาร์ลูกสาวก็คือวันเสาร์เห็นอาตมาจะยังไม่มีพระไว้ด้วยเลยก็พระไปไว้ต้องขอบคุณ ของในเนี่ยที่ตั้งอันอะไรนะพระพรหมนี่ก็เป็นของมาจากมานาโดคุณหมวยอาหมวยเป็นอินโดนีเซียอันนี้ก็ของสิงคโปร์รู้สึกของไทยนี่ยังมองไม่เห็นเนี่ยหลังไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต่อไปน่าจะมีของอะไรนะฮอลแลนด์สักหลังหนึ่งนะอะไรนะกังหลมกันอะไรนะ กังหันลมไปไหนกังหันลมไปไหนละคุณอ้นเนี่ยนะแต่มากำลังออกแบบไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนนะตั้งตรงหาดนั่นบอกกังหันลมนะ สิงคโปร์มาแล้วก็กุฏิหลังข้างหลังสองหลังนี่นะเป็นฝีมือนานาชาตินะมีประมาณ12ประเทศมาช่วยกันสร้างทั้งมือทั้งตีนทั้งอะไรทั้งเหยียบทั้งย่ำเราเปิด search ไปดูทำบ้านดินนะที่ตำหนักนี่อันนี้ก็เป็นนานาชาติมาทำหลายประเทศแต่มาก็จำไม่ได้ช่วงโควิดนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานแนะนำชื่อแนะนำตัวอะไรเล็กน้อยเดี๋ยวเขาก็จะได้ไปแล้วนะโอเค介绍一下เขาคุยไม่ค่อยเก่งหรอกไม่ต้องกลัวนะ大家呼一下介绍你这一下
华语可以啊。
英文比较好，我不要翻译了。Speak English, Singapore English.
Yeah, I'm from Singapore. This trip we have 5 days short trip to do charity. So today is our last day. The nun and my friend, we are going back this evening flight. So today so happy that we can come here to meet Sifu again, and also so happy to meet all of you. Sadhu, sadhu, sadhu.
ระวังลำโพงหมุนไปทางโน้นหน่อยมันหอน อะไรจะเป็นเช่นจะเป็นเช่นอันนี้เป็นสามีเขานะสามีเขา介绍什么名字来自新加坡。
Good afternoon. We are from Singapore. I am from Singapore. I have Malaysia friend, Indonesia friend with me. This is the first time I come Chiang Mai. First time I meet this master. Very wonderful place. We are very surprised. The food is good. The friendliness is good. The environment is also very good.
Treatment also very good.
Huh?
Treatment.
The treatment was wonderful. Not good, very good. I got a swollen arm here that Master do for me. It goes smaller. I'm very grateful. Thank you, Master. Thank you, everyone.
这个印尼来的。
Indonesia.
อินโดนีเซียอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย from Indonesia Speak yes ภาษาอินโดนีเซีย sedikit sedikit
Sedikit ah.
Tidak apa-apa. I translate.
Halo, selamat siang. Saya dari Indonesia.
Selamat siang สวัสดีตอนกลางวัน
Dari Indonesia.
เขาเป็นคน
Saya sangat
อินโดนีเซีย
senang sekali bisa ke sini. Ini juga pertama kali saya ke Chiang Mai.
เขาก็มาเชียงใหม่ครั้งแรก
Di sini orangnya semuanya sangat friendly. Nah, oke, terima kasih.
ขอบคุณมากๆเลยไม่แปลอะไรไม่รู้ มาอินโดนีเซียกี่คนเนี่ย one two three how many person Dua ฮะ มาเลเซียมาเลเซีย dua มาเลเซียมาเลเซีย from มาเลเซีย
嗨，大家好，我第二次来到这里遇见达龙法师，很高兴遇见大家。
เขามาครั้งที่สองแล้วที่นี่ โอเคเขามาจากมาเลเซีย อันนี้นะอันนี้ไม่ยอมพูดอ้าวพิสุนีอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกัน
7 years before, I heard a monk from Thailand looking for a classroom. But first time I don't know Dalong Sifu, but I try to looking for one room for the class. So the room is very small, but inside the students more than 40%, 40 个 40%.
Yeah.
So I learned from Dalong Sifu before 7 years before, beginning only. After beginning, I go to India, so I didn't continue. So missing again. Now I still see my teacher, I so happy.
ภาษาอังกฤษอาตมาไม่ต้องแปลแล้วถ้าแปลอาตมาโล่ต้ม 讲话一点点来，介绍
啊，
啊，华语可以可以。
各位同修，你们好，我从新加坡来，我很高兴认识你们。我来到这里很开心啊，第一次来到这里很开心啊，有做我们想要做意义的事，帮助很多需要帮助的人。我希望你们越来越好，谢谢。
เขามาจากสิงคโปร์นะเขามาทำทัวร์บุญนะมาทำบุญทำทานก็ขอให้พวกเราทุกคนนะสุขภาพแข็งแรง ฮะหวานเลยไหม เดี๋ยว last one last one นี่มาเลเซียเมื่อกี้มาเลเซียผู้ชายนี่มาเลเซียผู้หญิง
大家好，因为我是马来西亚人，可是我在新加坡工作已经27年。
เขาอยู่มาเลเกิดมาเลเซีย
啊，今天第一次跟着师傅坐飞机，take aeroplane first time。
อ๋
说第一次见到达龙师傅，第一次跟大家见面，很高兴认识你们。
โอเคดีใจมากเขาอยู่สิงคโปร์ 27 ปีแล้วนะมาครั้งนี้ก็นั่งเครื่องบินมาครั้งแรกเลย first class เลยนะโอเค ขอบคุณ谢谢大家 thank you ありがとうこんにちはこんばんは thank you makasih makasih terima kasih Sema kute terima kasih 等等，再拍照一下，整体照一下啊，来近一点，近一点，ได้ได้ลงหน่อยได้ได้โอเคอ่ะ 等一下可以过去看妈妈一下，明天他的生日。โอเคอ่ะแจ็คแม่วินนอนหรือยังหลับล่ะนึกว่ามันรับไปสิงคโปร์ก็จะไปวัด birthday หน่อยหรอหลับล่ะอ๋อมันจะฟังมันรับได้ค่ะแต่มันรับแต่จะไปปาไปเอาหน่อยปาไปเอาของแม่วิขึ้นมาหน่อย